はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกลับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ 55 ดาว Volcanea นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในวงรอบที่ 1,100 นะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งที่ผมเล่นนานที่สุดเลยนะ ซึ่งในครั้งนี้เราทำอะไรกันดี คือในตอนนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะใกล้จะจบซีรีส์นี้กันแล้ว ซึ่งตอนเนี้ยเป้าหมายของผมก็คืออยากจะเดินทางไปที่ดาวดวงสุดท้ายนะครับ แต่ว่าความจริงตอนเนี้ยผมจะแบบลัดคิวไปดวงสุดท้ายเลยก็ได้ แต่อยากจะขอทำการสำรวจดวงดาวทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ตัวละครเราก็กำลังเดินทางไปที่ดาวระยะทาง 140,000 กับ 150,000 กิโลเมตรกันอยู่ แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นระยะทาง 160,000 170,000 แล้วก็ดวงสุดท้ายที่ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็น่าจะใช้เวลากันอีกสักพักใหญ่เลย เพราะฉะนั้นในระหว่างเนี่ยอาจจะมาทำการแก้ไขฐานกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจากสิ่งที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อ part ก่อนนะครับ มันจะเป็นบริเวณข้างในนี้เลย ก็คือจุดที่เรามีการทำเรื่องของน้ำมันปิโตรเลียมนะครับ คือตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่เลยว่า เอ๊ะทำไมมันมีไอ้น้ำหลุดออกมาได้ อีกอย่างหนึ่งคือความแปลกของมันนะครับ ไอ้น้ำที่หลุดออกมาในที่นี้เนี่ยทำไมปริมาณมันลดลงเรื่อยๆ <laughs> ทั้งที่มันไม่ควรจะลดลงใช่ไหมเพราะว่าไอ้น้ำมันจะมีการกลั่นตัว แล้วก็มีการเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำได้ถ้าหากว่าอุณหภูมิมันลดลงใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยในเรื่องของไอ้น้ำนะครับ มันก็กำลังค่อยๆจางหายไปในห้องนี้แบบงงๆ ก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่าก็ช่างมันละกัน แต่ว่าตอนเนี้ยมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือท่อข้างในนี้เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าผมมีการผลิตในเรื่องของน้ำมันดิบที่น้อยเกินไป เวลาที่มันสุกเข้าไปเนี่ยมันเลยสุกไปได้ไม่ค่อยมาก แล้วอุณหภูมิตอนช่วงต้นๆอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าถ้าหากน้ำมันดิบในท่อเนี่ยมันเกิดร้อนเกินจนถึงขีดจำกัดแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนสถานะได้ ซึ่งมันก็เปลี่ยนกลางท่อไปเลยไม่ได้มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอทำการแวบเข้าไปทำการซ่อมแซมกันสักนิดนึงก็คือทำการรื้อถอนพื้นตรงนี้ไปนะครับ คือตอนเนี้ยมันเป็นสุญญากาศไงก็น่าจะสามารถเข้าไปทำการรื้อถอนแล้วก็ทำการซ่อมแซมกันได้อยู่นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวปล่องเจเซอร์บริเวณนี้ที่ผมไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ คือปล่องข้างในเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่อพ่นน้ำเน่า ก็คือเป็นบ่อที่จะพ่นในเรื่องของน้ำเน่าที่จะมีเรื่องของเชื้อโรคติดมาด้วยนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับอันข้างบนนะ เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึง ก็คือจะเป็นบ่อน้ำอันนี้นะครับ บ่อพ่นน้ำเน่าเย็น อันเนี้ยเป็นบ่อน้ำที่จะปล่อยน้ำเน่าเย็นที่ไม่มีเชื้อโรค แต่ว่าอันข้างล่างนั่นน่ะมันไม่ใช่แบบเย็น มันจะเป็นในเวอร์ชั่นที่เป็นอุณหภูมิปกติ แล้วก็จะมีเรื่องของเชื้อโรคติดมาด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าจะเปิดไหม ก็อาจจะเปิดก็ได้ แต่ว่าก่อนจะเปิดเนี่ยคงต้องมีการปรับเปลี่ยนเส้นทาง แล้วก็มีการกั้นห้องกันซะหน่อยนะครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลยกันละกัน ก็คือทำการวางยังไงดี พื้นกันความร้อน พื้นกันความร้อนเหรอ ผมก็คงจะต้องวางแบบนี้ไปนะครับ ก็คือวางต่อยาวมาทางซ้ายแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้มีหินก็ทำการขุดเจาะไป แล้วก็ความจริงผมควรจะเปลี่ยนเส้นทางการเข้าออกที่นี่กันสักหน่อยนะครับตอนนี้ทำการรื้อถอนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้คนงานมาเร่งทำการซ่อมแซมตรงนี้ เมื่อซ่อมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการหยิบในเรื่องของไอเทมออกไป แล้วก็ทำการปิดเข้าไปเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยผมปิดการใช้งานของเจ้าตัวเครื่องนี้อยู่นะเนี่ยผมงงมากเลยทำไมไอ้น้ำมันหายไปเรียบร้อย ตอนนี้ห้องกลายเป็นสุญญากาศแล้วครับ <laughs> อะไรเนี่ยมีไอ้น้ำแบบโผล่ไปแบบงงๆเมื่อ part ก่อนใช่ไหมแล้วพอมาตอนนี้เอาหายหมดแล้วโอเคดีไม่ต้องเสียเวลาแก้กลับมาเรื่องเดิม ตรงนี้เราจะมีการวางพื้นกันความร้อนปิดยาวไว้ตลอดแนวใช่ไหมแล้วก็ทางขึ้นลงก็คงต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางกันหน่อยนะครับคือจากเดิมที่ทางเข้าออกตรงเนี้ยมันมาทางมาข้างล่างได้ผมจะเปลี่ยนมาเป็นทางขวาแทน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอวางบันไดเพิ่มเติมกันสักหน่อยนะครับและตรงนี้ก็ทำการสั่งรื้อถอนไปก็คือให้คนงานเข้ามาจากทางนี้ ส่วนทางนี้ก็จะทำการปิดพื้นยาวขึ้นไปตลอดบันไดนี้เลยนะครับก็คือทำการวางแบบนี้ไป ทีนี้กลับขึ้นมาข้างบนกันสักเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่เวลากลางคืนกันแล้ว ก็คือเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มในเรื่องของการเลี้ยงเจ้าตัวซอวัวกันสักหน่อยนะครับคือตัวซอวัวมันเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่มันจะมีการให้เนื้อที่แบบค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมแล้วตอนนี้นะครับผมก็ใช้เนื้อหรือก็คือบาร์บีคิวในการทำให้มันกลายเป็นของเน่าเสีย แล้วก็เอามาเลี้ยงให้กับเจ้าตัวโป๊กเชลใช่ไหมครับคือตอนเนี้ยในเรื่องของเนื้อมันจะลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเพิ่มในเรื่องของปริมาณเนื้อสัตว์กันสักนิดนึงก็คือจะเลี้ยงในเรื่องของซอฟต์วัวเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวซอฟต์วัวเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันไม่สนใจขนาดพื้นที่ห้องเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะขอทำการหั่นห้องเนี่ยเป็น2ส่วนแล้วก็ถือว่ามันเป็น2ห้องไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยจะขอทำการขยายบล็อกเพิ่มเข้ามาอีกสักบล็อกหนึ่งกันละกันเพราะฉะนั้นก่อนอื่นขอทำการรื้อถอนบันไดตรงนี้ทิ้งไปก่อนแล้วก็จะวางไปในเรื่องของประตูแล้วก็ทำการแบ่งห้องนี้เป็น2ส่วนแล้วก็อย่างหนึ่งคือต้องมีการทำจุดที่เป็นการกำจัดตัวซอฟต์แวร์แบบอัตโนมัติด้วยซึ่งก็จะมาทำกันในครั้งนี้นะครับ ทำการสร้างประตูตรงนี้เพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะทำการรื้อถอนประตูด้านขวานี้ทิ้งไปก็ทำการสั่งรื้อถอนจากนั้นเราต้องทำการแบ่งห้องเป็น2ส่วนก็คือต้องมีการวางประตูกั้นเอาไว้ตรงกลางด้วยนะครับแต่ว่าเราจะวางยังไงดีห้องตรงนี้มันจะเป็นขนาดเท่าไหร่เอ่ยห้องนี้มันจะเป็นขนาดทั้งหมด11บล็อกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งเป็นห้องละ5ก็คือฝั่งซ้าย5ฝั่งขวา5นั่นเองโอเคแล้วก็ตรงกลางก็คือจะเป็นส่วนของกำแพงแต่ว่ามันจะชนกับในเรื่องของตัวป้อมขุดเจาะปัดโธ่ <laughs> เดี๋ยวนะเรามีวิธีแก้ไหม วิธีแก้ง่ายๆนะครับก็คืออาจจะต้องมีการทำให้ห้อง2ห้องเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็ได้หรือว่าจะให้เท่ากันดีถ้าให้เท่ากันก็น่าจะรื้อถอนเจ้าตัวป้อมขุดเจาะนี้ทิ้งไปแล้วก็มีการย้ายตำแหน่งกันสักเล็กน้อยนะครับโอเคก็ทำการสั่งรื้อถอนไปจากนั้นก็จะวางประตูกั้นเอาไว้ตรงกลางก็คือจะเป็นขนาด 5x5 ใช่ไหมก็คือวางไว้ตรงนี้2จุดโอเคจากนั้นห้องข้างในเนี่ยจะเป็นห้องที่มันไม่มีเรื่องเกี่ยวกับตัวที่ปล่อยสัตว์แล้วก็ต้องมีการวางเพิ่มด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอทำการหาตำแหน่งป้อมขุดเจาะก่อนจะวางยังไงดีป้อมขุดเจาะนะครับคำแนะนำก็คือควรจะวางเอาไว้ข้างบนนะไม่ควรวางข้างล่างนั่นก็เพราะว่าบางครั้งที่ตัวผู้สวเนี่ยมีการขับถ่ายในเรื่องของตัวฝุ่นออกมามันจะมีบางครั้งที่มันจะมาชนกับตัวเครื่องได้เพราะฉะนั้นก็ต้องวางไว้ข้างบนจะดีที่สุดหรือว่าวางไว้ด้านข้างก็ได้นะครับวางไว้ด้านข้างเหรอ น่าสนใจนะวางไว้ด้านข้าง แต่ว่าก็ต้องทำการ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าไว้ด้านข้างเดี๋ยวขอตรวจสอบระยะหน่อยซิผมงงเรื่องระยะของมันแฮะ ถ้าหากทำการหมุนแบบนี้ วางไว้ริมซ้ายก็ไม่สามารถขุดอีกด้านได้ ออกแบบยากเหลือเกิน หรือว่าผมควรจะสร้างไปอีกห้องหนึ่งไปเลยดี ติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือวางเอาไว้อีกสักชั้นหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับเอาไงดีท่านผู้ชม เรามีพื้นที่เหลือรออะไรนะครับ ถ้ามีพื้นที่เหลือผมคิดว่าทำไปอีกชั้นหนึ่งน่าจะโอเคกว่า งั้นก็ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคทำการออกแบบใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือจะเป็นการใช้ห้องขนาดเท่าเดิม แต่ว่าจะเป็นการเพิ่มชั้น2เข้าไป แล้วก็มีการวางป้อมขุดเจาะเอาไว้ด้านบนอีก1ตัว แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนตัวประตูมุ้งลวดบางจุดให้มันเป็นในเรื่องของตัวพื้นไปนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถวางในเรื่องของตัวสถานีได้ ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนประตูกลายเป็นพื้น แล้วก็เรื่องของจุดปล่อยในเรื่องของฝุ่นเรโกลิกนะครับไหนขอตรวจสอบสายพานในเรื่องของสายพานตรงนี้ก็คือทำการรื้อถอนตัวปล่อยออกไปจุดเดิมลงมาข้างล่าง1จุด แล้วก็ไปทางขวาแบบนี้ และตรงนี้นะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของประตูอยู่ด้วย เพื่อให้ตัวไอเทมเนี่ยมันสามารถตกลงไปข้างล่างได้นะครับโอเค แล้วก็บริเวณนี้เดี๋ยวขอเร่งงานให้มันแบบสูงขึ้นมากันสักหน่อยกันละกันโอเคเร่งงานไประดับ8จากนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับห้องที่ใช้สำหรับในการฆ่าเจ้าพวกตัวซอฟต์โวนะครับเราจะฆ่ามันยังไงดี ก็จะขอใช้วิธีการให้มันจมน้ำกันละกัน แต่ว่าเราจะจับมันเอาไว้ข้างในฐานของเราหรือว่าเราจะทำไว้ข้างนอกดี เอาไงดีเนาะทำไว้ข้างนอกดีไหมหรือทำไว้ข้างในบ้านดีทำไว้ข้างในบ้านถ้าทำไว้ข้างในบ้านทำไว้ตรงไหนอ่ะ รู้สึกว่าพื้นที่ที่แบบจะให้มันจมน้ำได้เห็นทีคงต้องทำแยกซะแล้วนะครับงั้นก็ขอทำไปข้างนอกกันละกันเนอะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มขุดเจาะหินตรงนี้ออกไปก่อน แล้วเข้ามาทำการขุดเจาะกันแล้วนะครับและตอนนี้ฟาร์มแห่งใหม่ของเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาตั้งค่าเรื่องเกี่ยวกับตัวที่บริษัทกันก่อนที่บริษัทตรงนี้นะครับก็มีการตั้งค่าว่าให้นำตัวซอฟต์โวหรือไม่ก็จะเป็นลูกซอฟต์โวมาเลี้ยงใช่ไหมซึ่งคราวนี้ผมเลยตั้งเป็นสูงสุด20ตัวไปเลยนะครับแล้วก็ทำการคัดลอกการตั้งค่าให้เหมือนกันทั้ง2ห้องแบบนี้ส่วนเรื่องของสถานีดูแลสัตว์ก็เดี๋ยวขอเร่งงานให้มันสูงขึ้นมาหน่อยก็แล้วกันจะได้แบ่งๆกันใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับตรงนี้เป็นระดับ8ไปเลยก็แล้วกันมาแล้วก็ตอนนี้เรื่องของท่อก๊าซนะครับท่อก๊าซตรงนี้ก็คือจุดที่เราใช้ในการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของตัวปั๊มขุดเจาะมีการต่อในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ต่อเชื่อมไปกับตัวรูระบายก๊าซเพื่อเป็นการสั่งเปิดปิดเองได้จากนั้นเรื่องของตัวอาหารก็จะค่อยๆถูกลำเลียงไปเรื่อยๆนะครับคือตรงเนี้ยมันจะมีการแบ่งเป็น2ส่วนนะก็คือทางซ้ายจะเป็นห้องข้างบนทางขวาก็จะเป็นห้องข้างล่างแบบนี้นะครับโอเคทีนี้มันจะมีซอฟต์แวร์ที่มันไปติดอยู่ตรงประตูอะไรแบบเนี้ยเราก็ทำการสั่งจับเพื่อที่จะนำกลับมาในห้องเหมือนเดิมกันละกันแล้วก็ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามีสเปซที่มากขึ้นก็ขอสั่งจับไปเป็นเหมือนเดิมเลยกันละกันเนอะโอเคทำการสั่งไปแล้วก็ตรงนี้ขอลดระดับงานไปแบบเป็นระดับ7ไปก่อนทีนี้เรื่องต่อไปก็คือจะเป็นห้องเชือดสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการวางน้ำใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบมีการสัมผัสกับอวกาศแสดงว่าเราก็ต้องมีการปิดในเรื่องของแผ่นปิดอวกาศกันอีกแล้วนะครับคือในเรื่องของแผ่นปิดเนี่ยอันนึงมันใช้เวลาปิดค่อนข้างจะนานอีกอย่างนึงคือต้องไปแบบทุกตารางนิ้วด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอใช้เวลากันสักหน่อยนะครับ โอเคทำการออกแบบประมาณนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ คือในการสร้างครั้งเนี่ยมันจะเป็นห้องเชือดสัตว์ที่โดยการให้น้ำอ่ะมันค่อยๆขึ้นมา แล้วก็มาโดนกับตัวสัตว์แล้วก็เกิดอาการจมน้ำตายไปนะครับ แล้วก็นอกจากจะใช้งานกับเจ้าตัวซอฟต์วอลแล้ว ผมจะใช้งานให้กับตัวสัตว์เลี้ยงตัวอื่นด้วยก็อย่างเช่น ในเรื่องของตัวพิปหรือไม่ก็เป็นแฮดนะครับ ซึ่งในการออกแบบครั้งเนี่ยมันจะเป็นการออกแบบที่เราสามารถใช้งานได้กับในฐานของเรา แล้วก็รวมไปถึงบริเวณข้างนอกที่แบบเป็นตัวซอฟต์วอลด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่น ขอทำการวางที่ปล่อยสัตว์เอาไว้ก่อนกันละกัน ก็คือจะทำการวางไว้ตรงบริเวณบล็อกเดี่ยวๆตรงนี้ 2 จุดด้วยกัน จากนั้นข้างล่างนี้นะครับ ก็คือห้องที่เราจะต้องมีการเติมน้ำเข้ามา ซึ่งตรงนี้ก็จัดว่าต้องใช้น้ำที่มีปริมาณค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะเอาน้ำมาจากไหนดี ซึ่งตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องห่วงไปครับ ถ้าหากว่าเราเลื่อนจอไปทางขวาเนี่ย เรายังมีน้ำให้ใช้อีกเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการสร้างบันไดลงมาเพิ่มเติม จากนั้นก็จะขอวางปั๊มของเหลว แล้วก็ทำการสูบไปใช้งานให้กับบริเวณที่เราจะทำการเชือดในเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงของเรากันนะครับ โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวมาดูข้างล่างตรงนี้กันก่อน ข้างล่างตรงนี้มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นเลโกลิกแล้วก็ไอเทมต่างๆนานาใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องมีการสั่งเก็บกวาดไปให้หมดด้วย จากนั้นนะครับ 2 ชั้นบริเวณข้างล่างนี้ ผมจะวางเป็นในเรื่องของประตูเอาไว้ ก็คือจะเป็นประตูไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ คือประตูไฟฟ้าเป็นประตูที่เราสามารถดันในเรื่องของตัวน้ำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำการสั่งเปิดเอาไว้ น้ำมันก็จะตกลงมาข้างล่าง แต่ถ้าทำการสั่งปิดปุ๊บ ในเรื่องของปริมาณน้ำมันจะถูกดันขึ้นไปข้างบน เราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการเพิ่มระดับน้ำให้มันท่วมตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็เกิดอาการจมน้ำได้นะครับ ตอนนี้การก่อสร้างก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วนะครับ แล้วคนงานก็ทำการวางในเรื่องของสายไฟแล้วก็ท่อน้ำเสร็จไปที่เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราต้องมีการยืมในเรื่องของสายไฟจากจุดที่แบบในเรื่องของปั๊มขุดเจาะเนี่ยทำการต่อมาทางขวา แล้วก็มาเชื่อมกับตัวปั๊มของเหลว แล้วก็เรื่องของตัวท่อน้ำก็แค่ทำการต่อตรงๆมาที่ห้องนี้ได้เลย จากนั้นข้างล่างนี้นะครับ เราต้องวางเรื่องเกี่ยวกับประตูไฟฟ้าอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นก็ขอทำการวางเลยก็แล้วกัน ก็เป็นวางที่ 1 2 3 4 5 6 7 ไปแบบนี้ จากนั้นก็ต้องมีการวางเรื่องของตัวเซ็นเซอร์เอาไว้ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับอะไรนะ จะเป็นเซ็นเซอร์ทำการสั่งเปิดปิดเจ้านี่ได้ เราก็มาดูที่สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณ และเราก็ทำการเชื่อมต่อในเรื่องของสายสัญญาณนี้ให้เชื่อมถึงกันทุกบานเลยนะครับทำการเชื่อมมาแบบนี้ แล้วเรื่องของสวิตช์ล่ะ สวิตช์ขอวางไปข้างนอกกันละกันเนอะ จากนั้นก็จะต้องวางในเรื่องของสวิตช์ส่งสัญญาณเอาไว้เพื่อทำการสั่งเปิดปิดได้นะครับ ทำการสร้างประตูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบหน่อยซิถ้าหากว่าเราทำการสั่งปิดสวิตช์ให้มันกลายเป็นสีแดง ประตูเหล่านี้ก็จะมีการปิดมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสั่งเป็นสีเขียวปุ๊บ ก็จะเป็นการสั่งเปิดแบบนี้ โอเค สามารถใช้งานได้ จากนั้นเราก็แค่ทำการปิดในเรื่องของผนังทั้ง2ด้านนี้นะครับ และเรามาเริ่มเปิดในเรื่องของตัวปั๊มของเหลวกันดีกว่า เพราะฉะนั้นก็เริ่มทำการเชื่อมต่อสายไฟกันได้เลย เท่านี้ตัวปั๊มของเหลวของเราก็จะค่อยๆทำการสูบน้ำเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะถูกมาเติมเอาไว้ที่ห้องนี้ใช่ไหมซึ่งผมจะขอเติมให้มันแบบ ปิ่มๆบริเวณชั้น4ตรงนี้เลยกันละกันเนอะ โอเค คนงานครับ ช่วยสร้างตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำการปิดตรงนี้ต่อด้วย ตอนนี้อยู่ในวงรอบที่ 1,110 กันแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาการสักพักใหญ่เลยจนกระทั่งมีการเติมน้ำขึ้นมาจนถึงบริเวณชั้นนี้กันแล้ว แล้วก็จากนี้ไปเดี๋ยวทำการทดสอบกันหน่อยกันละกัน ก็คือทำการปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ประตูไฟฟ้าข้างล่างเนี่ยมีการสั่งปิดมา เมื่อทำการปิดแล้วปุ๊บ ในเรื่องของปริมาณน้ำใสก็จะถูกดันขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการจมเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงได้ โอเค แล้วก็ทำการสั่งเปิดก่อนกันละกัน จากนี้ไปนะครับ ในเรื่องของการตั้งค่าของที่บริษัท 2 ตัวนี้เนี่ย มันจะมีการตั้งค่าที่แตกต่างกันไปสักเล็กน้อยนะ อย่างเช่นทางขวาอันนี้ก็คือจะมีการตั้งค่าว่าให้นำเฉพาะตัวซอฟต์แวร์มาปล่อยเอาไว้เท่านั้น แต่ว่าอันข้างในนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีอย่างเช่นในเรื่องของพิปเรื่องของเดโก้เรื่องของแหกที่แบบว่าเราทำการเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าหากมันเยอะเกินไปเราก็สามารถนำมาใส่เอาไว้ในห้องนี้ แล้วก็ทำการจมในเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็เหตุผลที่ทำการสร้างแบบนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าอยากจะให้คนงานที่นำในเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงแบบในฐานเนี่ยทำการเข้ามาที่นี่ได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องใส่ในเรื่องของตัวชุดสูทอวกาศนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มทำการต่อทางกันดีกว่าก่อนอื่นก็ทำการสร้างบันไดพลาสติกตรงนี้เพิ่มเติม ทำการสร้างเสารูปตัวเพิ่มเติมใช่ไหมแล้วก็ตรงพื้นตรงนี้เราก็ต้องทำการสั่งรื้อถอนแล้วก็ต้องปิดในเรื่องของตัวแผ่นปิดอวกาศกันด้วยนะครับ โอเค เลือกเป็นรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเร่งงานระดับ 7 มา แล้วก็รื้อถอนสารอันบนนี้ทิ้งไป เพื่อทำการเปิดทางนะครับ แล้วก็มาเปิดแล้วปุ๊บก็จะเจอกับในเรื่องของอะไรนะโซนอวกาศใช่ไหมเราก็ทำการปิดพื้นตรงนี้ไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็แค่ทำการเชื่อมต่อเสารูปตัว แล้วก็บันไดให้มันยาวขึ้นไปถึงข้างบน โอเคทำการลากมา ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นบันไดพลาสติกไปนะครับ ตอนนี้อยู่ในวงรอบที่ 11 12 กันแล้วนะครับ และตอนนี้ก็ได้มีการสั่งจับในเรื่องของตัวแฮทเนี่ยมาทำการ test เพื่อที่จะใช้งานเจ้าห้องนี้กันซะหน่อยนะครับ คือในเรื่องของตัวแฮทเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถจมน้ำได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการ test กันเลยนะครับ ก็ทำการสั่งปิดประตูบริเวณข้างล่าง เพื่อที่จะดันในเรื่องของน้ำเนี่ยให้มันขึ้นไปที่บริเวณข้างบนแบบนี้นะครับ และทีนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนว่าในเรื่องของตัวแฮทเนี่ยจะมีกระดับกำลังจมน้ำอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่าเราปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆในเรื่องของแฮทพวกนี้มันก็จะเกิดอาการจมน้ำตายไปนั่นเอง แล้วรู้สึกว่าปริมาณน้ำของผมจะเติมเยอะเกินไปนิดนึง <laughs> เนื่องจากว่าตรงนี้มีการเติมน้ำเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ในเรื่องของน้ำเนี่ยอาจจะมีการเอ่อล้นออกมาบ้าง ก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถทำการสั่งเช็ดถูได้อยู่แล้วนะครับทำการสั่งเช็ดถูไป แต่ว่าอันที่ตกลงไปข้างล่างนี่สิ มันตกยาวไปถึงไหนเนี่ย ตกลงมาข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงข้างล่างนี้ <laughs> ตกยาวเหลือเกินทำการสั่งเช็ดถูไปกันละกัน ทีนี้กลับขึ้นไปข้างบน กลับขึ้นมาข้างบนไหนดูซิตอนนี้เจ้าพวกแหกก็กำลังจมน้ำอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ ถึงจะมีการในเรื่องของเสียชีวิตเกิดขึ้นมาได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือด้านซ้ายตรงนี้ ผมได้มีการวางเจ้าตัวต้นวิชวอร์ดเอาไว้นะครับ เพื่อทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอุณหภูมิ โอเค ตรงนี้ก็ทำการกำจัดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็สามารถปิดในเรื่องของตัวเปิดในเรื่องของประตูได้แล้วนะครับ เท่านี้เราก็สามารถสั่งกำจัดในเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้คนงานเข้ามาทำการกำจัดเลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่จะขอเพิ่มเติมนะครับก็คืออยากจะให้มันมีการเก็บเรื่องของไอเทมอัตโนมัติด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการวางเรื่องของแขนกลกันอีกแล้วนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นการออกแบบแบบนี้เราจะสามารถวางแขนกลเอาไว้ข้างล่างนี้ได้แล้วก็ยังสามารถเอื้อมมือไปหยิบในเรื่องของไอเทมที่อยู่บริเวณข้างบนบล็อกทั้ง2ด้านได้อีกด้วยนะครับก็ทำการวางไปจากนั้นก็ต้องวางเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้สายพานใช่ไหมตู้สายพานต้นทางเราก็วางเอาไว้ข้างในตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็แค่ทำการต่อในเรื่องของสายพานแล้วก็ลำเลียงในเรื่องของตัวไอเทมออกมาแต่ว่าทีนี้เราก็ต้องมีการลากของสายไฟด้วยสายไฟงั้นเหรอสายไฟตัวนำเราจะยืมสายไฟจากเส้นไหนดีคือตรงนี้รู้สึกว่ามีการใช้งานแบบค่อนข้างจะหลายจุดเหมือนกันนะเนี่ยโอเคงั้นก็ขอคิดแป๊บหนึ่งโอเคทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้จะขอยืมใช้ในเรื่องของสายไฟเนี่ยจากบริเวณทางขวาเลยก็แล้วกันคือตรงนี้อาจจะมีเรื่องของกำลังไฟที่อาจจะเกินขึ้นมานิดนึงแต่ว่าในเรื่องของตัวเครื่องจักรเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของสายไฟขาดอยู่แล้วนะครับก็ทำการเชื่อมต่อมาแบบนี้จากนั้นตัวตู้สายพานต้นทางก็ทำการตั้งค่าว่าให้นำทุกอย่างออกมาเลยนะครับแล้วก็ทีเนี้ยตัวแขนกลก็จะสามารถนำในเรื่องของตัวไอเทมแล้วก็ลำเลียงไปตามสายพานได้ซึ่งตรงนี้ผมก็ขอวางเอาไว้ตรงนี้ก่อนกันละกันนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะมีการคัดแยกอย่างเช่นเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็สามารถใช้ในเรื่องของตัว solid filter แล้วก็ทำการแยกไปที่ห้องอาหารของเราได้เหมือนกันแล้วก็ข้างล่างนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับตรงนี้ผมก็ได้มีการต่อท่อน้ำเพิ่มเติมซึ่งอันนี้จะเป็นท่อน้ำที่เราก็ต่อมาจากบ่อเมื่อตะกี้นี้แหละครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เราไม่ได้จะคิดจะเติมในเรื่องของห้องนี้แล้วผมก็เลยคิดว่าอยากจะขอนำน้ำใสตรงเนี้ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์หน่อยก็แล้วกันก็คือจะกลับมาเติมเอาไว้ที่บ่อตรงนี้นะครับโอเคครับในคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เท่านี้ก่อนกันละกันก็ถือว่ามีการขยายเรื่องเกี่ยวกับตัวฟาร์มสวมากขึ้นแล้วก็มีการทำห้องที่เป็นการกำจัดสัตว์เลี้ยงส่วนเกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่ามีสัตว์เลี้ยงเข้ามาในห้องนี้เราก็แค่ทำการปิดในเรื่องของสวิตช์อันนี้นะครับเพื่อทำการปิดในเรื่องของประตูไฟฟ้าแล้วทีเนี้ยในเรื่องของตัวน้ำก็จะถูกดันขึ้นมาข้างบนแบบนี้เพื่อที่จะให้ในเรื่องของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเกิดอาการจมน้ำตายได้นั่นเองแต่ตรงนี้รู้สึกว่าทำไมมันมีน้ำรั่วอีกแล้ว <laughs> ตรงนี้อาจเห็นทีผมคงต้องมีการวางบล็อกกันเอาไว้สัก1บล็อกประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการกันน้ำที่แบบมันจะหกออกมาแล้วก็ตรงนี้มันเป็นน้ำใสที่เอามาจากแหล่งที่แบบค่อนข้างจะร้อนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะค่อนข้างร้อนขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของอุณหภูมิกันให้ดีๆเหมือนกันนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน